สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้เราอยู่กันที่เมือง Cadolzburg นะ เดี๋ยวเราไปดูปราสาทเก่ากันดูด้านหลังใจเนาะ วันนี้อากาศดีตั้งแต่เช้าเลย เห็นไหม เราได้จอดรถอยู่ข้างๆปราสาทเก่าเนาะ ที่จอดรถตรงนี้ก็ฟรีนะ ไม่ได้เสียเงิน เพื่อนๆคนไหนมาก็มาจอดได้นะ นี่อันนี้เป็นปราสาทเก่าเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าด้านในเป็นยังไง อยู่กันที่เมือง Cadolzbur นะ ก็ใกล้ๆเมืองติดเมืองฮัม Nürnberg บัมเบกนะ แถวๆนี้แต่ห่างประมาณสัก 30 กิโลได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในตลาดของปราสาทเก่าเนาะ เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์ปราสาทเก่ากัน อันนี้ก็เป็นทางเข้าระหว่างทางเข้าปราสาทเนาะ อันนี้ใจก็เลยมาชมวิวด้านข้างของปราสาท ก็จะมีบ้านเก่าๆเนาะ ก็หมู่บ้านนี้ก็ก่อตั้งมาประมาณ 850 ปีแล้วนะ ตรงนี้เขาก็จะมีบันไดขึ้นไปสำหรับคนที่อยู่ด้านล่างหมู่บ้านเนาะ ก็จะขึ้นมาบนปราสาทได้เนาะ อันนี้ก็ระหว่างทางที่ขึ้นมาบนบันไดนะ ก็จะมีข้างๆก็จะมีบ้านนะ แล้วตรงนี้ก็ตรงที่ทำสัญลักษณ์รูปเขาใช้เหรียญเนาะหยอดแล้วก็ตาตั้มสัญลักษณ์ที่นี่เนาะ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของบวกนะของปราสาท ก็จะเห็นวิวด้านข้างเนาะบวกปราสาทนี้ก็ถูกไฟไหม้เมื่อปีพ.ศ. 1945 เนาะ แล้วเขาก็ได้มาซ่อมแซมใหม่เมื่อปี 1975 เนาะ ก็ได้สร้างขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ก็ประตูทางเข้า เราเข้าไปด้านใน ก็จะสามารถเอารถผ่านเข้าไปได้เนาะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ให้เอาเข้าไปเนาะ ก็สำหรับคนที่เขาทำงานอยู่ด้านในเนาะ ในพิพิธภัณฑ์ แล้วตรงนี้ก็ไม่ให้หมาฉี่เนาะ เขาก็ทำรูปไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มอีกซุ้มหนึ่งที่เป็นป้ายบอกทางเข้าเนาะ ก็จะเป็นป้ายของเมืองนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะเห็นวิวด้านล่างเนาะ ก็จะเห็นบ้าน สมัยเก่าเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าไป เราเดินเข้าไป ตรงนี้ดูเพื่อนๆต้นกุหลาบ อันนี้ต้นกุหลาบถึงกำแพงสูงมาก คิดน่าจะอายุมากกว่าเป็น100 ปีแล้วมั้งกุหลาบต้นนี้ น่าจะประมาณนี้นะ อันนี้ก็เขากำลังจะเตรียมมีงานเนาะวันที่ 23 เขาจะมีงานแสดง แต่ไม่รู้ว่าแสดงอะไรเนาะเขากำลังทำเวทีอยู่ ส่วนบ้านซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดรถจักรยานเนาะแล้วก็คนที่มีรถจักรยานไฟฟ้าก็สามารถชาร์จไฟฟ้าได้ที่นี่นะ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้เป็นคุกนะของเมืองนี้ที่แล้วนะ ก็อยู่ในบวกเนาะก็คือปราสาทเก่า ถ้าใครทำผิดอะไรก็จะมาติดคุกตรงนี้ ก็เป็นปราสาทเก่าของเจ้าที่แล้วเนาะส่วนที่สวนเขาก็มีสารพัดพวกอะไรอ่ะที่เป็นสมุนไพรเนาะเยอะมาก เขาก็จะบอกชื่อให้ด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสารพัดต้นแป้งเนาะที่เขาทำแป้งเนาะก็มีแตกต่างกันไปชื่อเนาะโอ้เยอะมากเลย แต่ละพันละพันเนาะเขาก็จะบอกชื่อ Summer Gas ที่เขาเอาไปทำแป้งทำขนมปังเนาะอันนี้เพื่อนๆอริกาโน่เนาะเป็นต้นนะเราใจยังไม่เคยเห็นนะเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเคยเห็นแต่ที่เขาใส่พิซซ่าแล้วเนาะนี่ไงหอมหอมมาก อันนี้ทูเมียเวลาใส่พวกผัดเนื้อเนาะเขาจะใส่อันนี้ ดูเพื่อนๆ อันนี้เหมือนใบบัวบกบ้านเราเลย แต่ชื่อเขาไม่ใช่นะตรงนู้นผักชีบ้านเรา กำลังติดดอกเลย เพื่อนๆดูดอกหอมนี่ แต่ว่ามันเป็นต่อมาอีกอันหนึ่งเห็นปะ มีต่อยอดอีกนะ มันมีหัวเลย อันนี้จากดอกมันนะ เพื่อนๆเห็นตัวอะไรไหม อะไรเนี่ย ชีเมโตได แต่สีดูสีสวยมากเลย <laughs> กำลังกินเลย หัวผักอันนี้อร่อยนะ รสชาติมันจะกินคล้ายๆเหมือนผักชีฝรั่งนะ เอ้ย ผักชีลาว ไม่ใช่ผักชีฝรั่ง แต่เขาจะกินที่หัวมันข้างล่างนะ เขาจะขุดเอาหัวไปกิน เดี๋ยวใจมีให้ดูด้วย เสียดายด้านในเขาไม่ให้เราถ่ายรูปเนาะ ใจเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์นะ ที่ในปราสาทเราเข้าไปแล้วนะ ค่าตั๋วก็คนละ 7 ยูโรเนาะ แต่ถ้าคนที่สูงวัยนะ เขาก็จะลดให้เหลือ 6 ยูโร วันนี้เราก็จ่ายไป 13 ยูโร เดี๋ยวเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ